พระสมณโคดมเว้นขาดจากการพูดหลอกลวง พูดเลียบเคียง ยังพูดหลอกลวงพูดเลียบเคียงพูดหวานล้อมพูดและเล็ม แสวงหาลาภด้วยลาภ ลักษณะการพูดแบบนี้นะพระผู้มีพระภาคไม่มี เพราะพระองค์ไม่อยากได้อะไรแล้ว สิ่งที่พระองค์ได้นะ เลิศกว่ามนุษย์ทั้งหมดได้อีกใช่ไหมอ่า มีแต่มนุษย์ทั้งหมดเนี่ยอยากจะได้สิ่งที่พระองค์ได้ใช่ไหมอ่าพระองค์ไม่อยากได้อะไรแล้ว เพราะทรัพย์สมบัติของเทวดาพระองค์ก็เห็นแล้วของพรหมก็เห็นแล้วนะ ยิ่งกว่าพรหมพระองค์ก็ มีมาหมดแล้วอ่ะใช่ไหมอ่าอย่างนี้ อย่างแค่เอาแค่เทวดากามภพเนี่ยเขาเห็นกามคุณของมนุษย์นี่เขา แบบหยาบมากเลย เทวดาไม่ได้อยากได้เลยกามคุณมนุษย์เนี่ยนะอ่า แต่ที่ปรารถนามาเกิดเป็นมนุษย์เพราะอะไร